จากโปเกมอนไฟฟ้า 1 ตัวสามารถผลิตโปเกมอนไฟฟ้าที่มีธาตุผสมอันอื่นได้อีกมากมาย สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับ Pokedex ในวันนี้นะครับผมมีโรตอมมาพูดคุยให้กับทุกคนฟังครับซึ่งเป็นโรตอมตัวเดียวเลยครับผมแต่ข้อมูลของเจ้าโรตอมต้องบอกเลยว่าน่าสนใจนะครับอย่างที่ทุกคนรู้กันว่าเจ้าโรตอมตัวนี้นะครับมันมีหลากหลายฟอร์มที่ไปรวมกับพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆนานานะครับซึ่งถึงแม้ว่ามันจะมีหลายฟอร์มก็จริงนะแต่ว่าสำหรับคลิปนี้ผมก็คงเล่าได้เพียง2 part นะครับ part ที่1เนี่ยผมจะพูดถึงเรื่องของข้อมูลโรตอมโดยองค์รวมนะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ยใน part 2ผมก็จะพูดถึงโรตอมทั้ง 5 รูปแบบที่ปรากฏขึ้นมาในเกมและเราสามารถเอาไปต่อสู้ได้จริงจังครับซึ่งในส่วนของภาพรวมโรตอมเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะแถมประเด็นให้ด้วยนะครับว่ามันจะมีโรตอมบางตัวนะที่ไม่ได้ปรากฏขึ้นมาให้เราใช้กันในเกมอะไรขนาดนั้นแต่ว่ามีบทบาทในอนิเมะซึ่งถือเป็นการขยี้ความสามารถของเจ้าโรตอมได้เป็นอย่างดีเลยครับถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้วไปดูกันดีกว่าเนาะว่าโรตอมจะมีข้อมูลอะไรให้เราพูดถึงบ้างก่อนอื่นนะครับผมพามาพูดถึงภาพรวมของเจ้าโปเกมอนที่มีชื่อว่าโรตอมก่อนครับโรตอมนะครับผมเป็นโปเกมอนพลาสมาธาตุไฟฟ้าและธาตุผีนะซึ่งอันนี้เป็นธาตุตั้งต้นของมันนะครับรูปร่างของตัวโรตอมเราจะเห็นว่ามันมีแกนที่เป็นสีส้มๆนะครับผมมีดวงตามีปากแล้วก็รอบๆเนี่ยจะมีเป็นพลังงานไฟฟ้าหรือพลังงานพลาสมานะครับที่เหมือนกับมีลักษณะเป็นไฟฟ้าซึ่งอันเนี้ยสามารถใช้ในการยิงไฟฟ้าโจมตีศัตรูต่างๆนานาได้ในกรณีที่มันต้องการต่อสู้ซึ่งตัวของโรตอมเนี่ยด้วยร่างกายที่เป็นไฟฟ้าของมันนะครับมันสามารถที่จะเข้าไปในเครื่องจักรบางอย่างและเมื่อเข้าไปในเครื่องจักรเหล่านั้นเครื่องจักรเหล่านั้นก็เหมือนกับจะกลายเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีชีวิตอะไรแบบนั้นเลยครับโดยที่ว่าข้อมูลของโรตอมยังเขียนไว้นะครับว่ามันเป็นโปเกมอนที่แบบว่ามีความสามารถในการที่จะไปหลอมรวมกับเครื่องสั่งการหรือมอเตอร์อะไรต่างๆนานาในเครื่องจักรหรือเครื่องใช้ไฟฟ้าได้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในโลกโปเกมอนพวกแบบเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มันเข้าข่ายอะไรประมาณเนี้ยโรตอมก็จะสามารถเข้าไปสิงอยู่ในเครื่องใช้ไฟฟ้าเหล่านั้นได้แล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้าเหล่านั้นก็จะมีชีวิตขึ้นมาครับมันก็เป็นโปเกมอนที่เขาพยายามศึกษาวิถีชีวิตของมันนะครับปกติแล้วเนี่ยมันเข้าไปในเครื่องใช้ไฟฟ้าบางทีเนี่ยมันก็สร้างประโยชน์นะครับหมายความว่ามันสามารถที่จะกระตุ้นการทำงานของเครื่องใช้ไฟฟ้านั้นให้ถึง limit แล้วก็สามารถทำให้เครื่องใช้ไฟฟ้านั้นส่งประสิทธิผลได้ดีมากๆเลยนั่นเองครับแต่ทีนี้เนี่ยบางครั้งมันเข้าไปในเครื่องใช้ไฟฟ้าเหล่านั้นหรือเครื่องจักรอุปกรณ์ไฟฟ้าใดๆก็ตามแล้วนะครับบางทีมันไปสร้างความเดือดร้อนให้คนรอบข้างครับซึ่งถ้านับอัตราส่วนแล้วเนี่ยนักวิจัยโปเกมอนเก็บสถิติได้ว่าความเดือดร้อนจะเยอะกว่านั่นเองครับซึ่งเขางงว่าตัวของมันนะครับผมจะมีนิสัยเหมือนกับว่าเป็นเด็กตัวน้อยๆนะครับที่แบบว่าชอบแกล้งเล่นแกล้งซนเรียกร้องความสนใจอย่างเงี้ยโดยบางทีพฤติกรรมที่มันทำดูแล้วก็ไม่ได้มีเจตนาที่เลวร้ายอะไรแต่บางทีมันอันตรายไงอย่างเช่นมันไปสิงอยู่ในตู้เย็นใช่ไหมแล้วมันสามารถพ่นไอเย็นออกมาได้อย่างเงี้ยสามารถที่จะทำให้พวกแบบน้ำแข็ง เกาะบริเวณรอบข้างหรือทุกคนคงนึกภาพออกอยู่แล้วว่าตู้เย็นนะครับมันอยู่ในห้องครัวใช่ไหมบางทีเนี่ยโรตอมเข้าไปสิงในตู้เย็นแล้วทีนี้มันก็ใช้พลังของมันในการที่ทำให้ห้องครัวนั้นเปลี่ยนเป็นห้องที่เต็มไปด้วยน้ำค้างเยือกแข็งอะไรแบบนี้เลยซึ่งว่ากันว่าโรตอมที่มนุษย์สามารถเอามาใช้ประโยชน์ได้จริงๆจังๆแบบเสถียรเสถียรเลยนะครับจะเป็นโรตอมที่มีสติปัญญาเยอะหน่อยหมายความว่าความซนของมันที่มันจะเข้าไปสิงอยู่ในเครื่องใช้ไฟฟ้าตามใจชอบมันไอ้พวกโรตอมพวกนั้นนะควบคุมได้ค่อนข้างยากอยู่แล้วแต่ถ้าเป็นมนุษย์ที่สามารถจับโรตอมมาได้แล้วก็วิเคราะห์วิจัยว่าโรตอมควรจะเอาไปใส่เครื่องใช้ไฟฟ้าไหมการันตีได้ไหมว่าสติปัญญาการสื่อสารอะไรแบบนี้มันจะไม่ทำพฤติกรรมแย่ๆเวลาที่เข้าไปสิงในเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆนานาในส่วน status ของโรตอมร่างต้นนะครับ status รวมอยู่ที่ 440 โดยที่ก็เด่นในเรื่องของ Special Attack แล้วก็ Speed นะแล้วก็มีค่าพลังป้องกัน 2 ด้านอยู่ที่ 77 ครับซึ่งที่จริงแล้วโรตอมร่าง base เนี่ยไม่ต้องสนใจมากก็ได้ครับเพราะว่าเดี๋ยวพอมันเข้าไปสิงในเครื่องใช้ไฟฟ้ากลายเป็นฟอร์มนู้นฟอร์มนี้ปุ๊บเนี่ยมันจะมีค่า status ที่สูงกว่านี้เป็นแน่แท้เลยครับและในส่วนของ ability ของมันก็ต้องบอกว่าดีมากๆนะนั่นก็คือ ability levitate ครับผมซึ่งก็คือการลอยตัวซึ่งเมื่อมันลอยตัวแล้วมันก็จะไม่โดนการโจมตีธาตุดินโดยที่เจ้าโรตอมทุกฟอร์มมันจะมีธาตุไฟฟ้าเป็นองค์ประกอบนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว ability นี้ไม่รู้จะพูดคำไหนนอกจากคำว่าดีจริงๆทีนี้ก่อนเข้าสู่โรตอมที่ปรากฏในเกมที่เป็นลักษณะของการเอาไปต่อสู้ได้นะครับผมขอเสริมให้อีกนิดนึงว่าเจ้าโรตอมตัวนี้เนี่ยนอกจากจะเอามาใช้กับพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าพัดลมเครื่องตัดหญ้าหรือกระทั่งตู้เย็นแล้วนะครับมันก็ยังมีปรากฏขึ้นมาในอนิเมะหรือในเกมโดยเจ้าโรตอมที่ไปสิงในเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆนานาเดี๋ยวผมจะลองไล่เรียงเท่าที่ผมหามาได้นะครับอันที่1เลยคือเป็น Pokedex โรตอมครับ Pokedex โรตอมเนี่ยจะปรากฏขึ้นมาในอนิเมะภาคซันมูนเป็นครั้งแรกนะครับโดยที่ว่าง่ายๆครับโรตอมเข้าไปสิงอยู่ใน Pokedex หลังจากนั้นมันก็จะกลายเป็น Pokedex ที่พูดได้แล้วก็คอยให้ข้อมูลเกี่ยวกับโปเกมอนก็คือกลายเป็น Pokedex ที่สื่อสารกับพวกซาโตชิได้นะครับดั้งเดิมแล้วเนี่ยซาโตชิเวลาเขาพก Pokedex หรือสมุดภาพโปเกมอนไปที่อื่นใช่ไหมเขาจะต้องมีการเปิดปิ๊บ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 แล้วทีนี้ไอ้สมุดภาพมันก็จะมีการอ่านข้อมูลให้ฟังซึ่งอันนั้นก็คือจะเป็นข้อมูล AI ที่อยู่ใน Pokedex อยู่แล้วนะครับที่มีการบันทึกข้อมูลของโปเกมอนไว้แต่คราวนี้มีโรตอมที่คอยวิเคราะห์อะไรพวกนี้ที่มันจะเป็นเชิงลึกได้มากกว่าเดิมและทีนี้มันก็อาจจะมีความปั่นป่วนมากกว่าเดิมได้นอกจาก Pokedex แล้วนะครับผมยังมีสิ่งที่เรียกว่าสมาร์ทโฟนโรตอมด้วยครับสมาร์ทโฟนโรตอมนะครับถ้าเป็นภาพจำผมเห็นก็ใช้กันในภาค Journey เยอะแยะมากมายนะครับซึ่งโกหรือซาโตชิที่มีการเดินทางไปยังที่ต่างๆใช่ไหมก็จะรู้ข้อมูลของโปเกมอนผ่านสมาร์ทโฟนโรตอมนี่แหละครับซึ่งสมาร์ทโฟนโรตอมก็คือโรตอมที่เข้าไปสิงอยู่ในสมาร์ทโฟนซึ่งสมาร์ทโฟนก็เป็นสิ่งที่พวกเราใช้กันในทุกวันนี้นะไม่ว่าจะเป็น vivo Apple ใช่ไหม Samsung อย่างนี้นะก็เป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าที่โรตอมก็สามารถเข้าไปสิงได้โดยที่สมาร์ทโฟนโรตอมที่ได้เห็นในอนิเมะเนี่ยมันก็เป็นสมาร์ทโฟนที่สามารถใช้เป็น Pokedex ได้เท่ากับว่ามันก็จะเป็น Pokedex ที่มีขนาดที่เล็กลงกว่าเดิมนั่นเองครับซึ่งรูปร่างหน้าตาที่ผมโชว์ให้เห็นนี้ท่านผู้ชมก็คงจะเห็นแล้วว่ามันก็มีความแตกต่างกันนะอันต่อมาคือโรโตมี่ครับผม โรโตมี่นะครับปรากฏขึ้นมาในเกมของภาค Sword Shield นั่นเองครับซึ่งอันนี้เป็นโรตอมที่เข้าไปสิงอยู่ในคอมพิวเตอร์ของโปเกมอนเซ็นเตอร์ในภูมิภาคกาล่าครับผมซึ่งคำว่าโรโตมี่นะครับมันมาจากคำว่าโรตอมบวกกับตัว I ก็จะอ่านว่าโรโตมิอะไรเงี้ยนะครับซึ่งที่จริงแล้วมันย่อมาจากโรตอม Information นั่นเองครับซึ่งก็เป็นคอมพิวเตอร์ที่เราสามารถใช้งานได้ทั่วไปนั่นแหละครับคือการจัดเก็บ box ของพวกโปเกมอนอะไรแบบนี้เนาะซึ่งแน่นอนว่าการเข้าไปสิงในคอมพิวเตอร์แบบนี้มันก็ไม่ใช่จะสามารถเคลื่อนที่ไปนู่นไปนี่ได้ขนาดนั้นครับแต่ว่ามันก็สามารถสื่อสารกับเทรนเนอร์ที่เข้าไปใช้งานมันได้อีกทีหนึ่งเนาะและอันต่อมาครับผมคือโดรนโรตอมครับโดรนโรตอมนะครับก็จะเป็นโรตอมที่รวมเข้ากับเครื่องโดรนที่เอาไว้ใช้ตัดสิน หรือเอาไว้ติดตามพวกการแข่งขันของโปเกมอนแชมเปี้ยนชิพช่วงแรกที่ซาโตชิเข้าร่วม World Championship เนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่าไอ้เครื่องการแข่งของซาโตชิเนี่ยมันก็จะมีการประกาศนะครับว่าตอนนี้กำลังจับคู่ของคุณให้เข้าไปแข่งกับคนนั้นนะพอถึงคราวที่ต้องต่อสู้ปุ๊บตอบรับคำท้ากันเสร็จเรียบร้อยแล้วโดรนโรตอมก็จะเป็นเหมือนกรรมการให้นะครับเป็นคนที่คอยเก็บข้อมูลคอยประกาศผลอะไรพวกนี้แล้วก็บอกว่าเราจะใช้ผลการแข่งขันครั้งนี้ในการที่จะจัด rank คุณให้ใหม่นะครับก็จะเป็นโรตอมอีกรูปแบบหนึ่งที่ก็สามารถใช้ประโยชน์ได้ดีครับอันนี้เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนนะครับว่าโรตอมที่สามารถเอาไปฝึกฝนให้สามารถรวมกับเครื่องใช้ไฟฟ้าแล้วก็สามารถใช้งานประโยชน์ได้จริงๆจังๆเนี่ยมันก็จะทรงประมาณนี้แหละนะอันต่อมาครับผมคือโรตอมไบค์ครับผมโรตอมไบค์ก็คือจักรยานโรตอมครับผมเข้าใจง่ายดีนะซึ่งอันนี้ก็อยู่ในภาค Sword Shield เหมือนกันนะครับในเกมภาค Sword Shield เนี่ยมันจะมีโรตอมที่เข้าไปรวมกับมอเตอร์ของจักรยานครับซึ่งจักรยานมันก็จะมีความไฮเทคประมาณหนึ่งนะและทีนี้ตัวโรตอมเข้าไปสิงอยู่ในมอเตอร์จักรยานปุ๊บโรตอมก็จะสามารถทำให้ศักยภาพของจักรยานนั้นสำแดงได้เต็มที่นะครับผมอย่างในเกมก็คือกด B ปุ๊บชาร์จปั๊บมันก็จะทำให้เราสามารถขับจักรยานแบบ dash ได้นั่นเองนะครับผมตัวอย่างก็จะประมาณนั้นเนาะทีนี้เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปรู้จักกับเจ้าโรตอมทั้ง 5 ตัวที่เมื่อมันไปรวมกับเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เอาไปต่อสู้ในเกมได้แล้วจะมีตัวอะไรยังไงบ้างนะซึ่งพื้นฐานก่อนนะครับผมโรตอมที่เข้าไปรวมกับเครื่องใช้ไฟฟ้าแล้วกลายเป็นโปเกมอนสำหรับต่อสู้นะหลักๆแล้วนะครับมันจะมีธาตุไฟฟ้าเป็นธาตุเดิมแต่ทีนี้มันเข้าไปรวมกับเครื่องใช้ไฟฟ้าเครื่องไหนมันก็จะเอาสรรพคุณของเครื่องใช้ไฟฟ้านั้นมาเป็นธาตุเสริมของมันกล่าวคือมันต้องลบธาตุผีของมันไปแล้วก็เสริมธาตุอื่นเข้ามาแทนครับแล้วก็ข้อมูลอีกอย่างหนึ่งนะครับผมโรตอมจะเข้าไปสิงในเครื่องใช้ไฟฟ้าอันไหนมันก็ต้องเลือกเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ยังมีสภาวะที่ยังสามารถใช้งานได้ตามปกตินะครับหมายความว่าไปสิงในเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีความอ่อนแอใกล้พังแล้วอย่างเงี้ยโรตอมที่เปลี่ยนฟอร์มไปกลายเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้านั้นก็จะมีความอ่อนแอเป็นอย่างมากเลยครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปรู้จักกันทีละตัวเลยเริ่มที่สปินโรตอมครับผมซึ่งสปินโรตอมเป็นโปเกมอนพลาสมาธาตุไฟฟ้าและธาตุบินนะครับไม่แน่ใจว่าคุ้นชื่อกันหรือเปล่านะครับแต่ถ้าเป็นชื่อภาษาอังกฤษก็เป็นแฟนโรตอมนั่นเองครับซึ่งเจ้าตัวนี้เกิดจากโรตอมที่เข้าไปสิงอยู่ในเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เป็นพัดลมนั่นเองซึ่งตัวของมันนะครับผมเขาจะบอกว่ามันเป็นโปเกมอนที่เป็นธาตุบินนะครับผมสามารถใช้พวกพลังลมในการโจมตี ในการก่อกวนสร้างความเดือดร้อนให้กับคนรอบข้างได้ โดยข้อมูลยังมีการระบุไว้ด้วยนะครับว่าโรตอมไอตัวตั้งต้นเมื่อกี้การค้นพบว่ามันไปสิงอยู่ในเครื่องใช้ไฟฟ้าอันไหนเป็นอันแรกก็คือพัดลมนี่แหละครับก็คือหมายความว่าแฟนโรตอมเนี่ยเป็นฟอร์มอื่นของโรตอมตัวแรกในโลกโปเกมอนวงเล็บที่มีการค้นพบนั่นเองครับโดยสปินโรตอมเนี่ยมันสามารถทำให้ศักยภาพของพัดลมเนี่ยมีการพัดลมที่มีความหลากหลายเหนือขั้นกว่าพัดลมธรรมดาที่มันสามารถทำได้ ไม่ว่าจะเป็นการยิงพลังลมที่มีวงแคบใช่ไหมแล้วก็สามารถทำให้ระยะลมมันไปไกล หรือสามารถทำให้ระยะลมมันแคบลง แต่ว่าสามารถกินวงกว้างได้อะไรแบบนี้ ซึ่งอันนี้นะครับถ้าเป็นโรตอมที่ดีหน่อย มันก็จะสามารถควบคุมลมได้ แล้วก็สามารถที่จะให้ความเย็น แล้วก็ให้อากาศมันมีการถ่ายเทอย่างเหมาะสมนะ แต่ถ้าเป็นโรตอมที่แบบว่านิสัยไม่ดี มันก็จะสะใจมากๆ เวลาที่มันสามารถใช้ลมในการพัดสิ่งของรอบข้างให้กระจัดกระจายกระจุยไปนั่นเองครับ โดยสปินโรตอมนะครับผมเมื่อโรตอมได้กลายเป็นฟอร์มนี้ปุ๊บท่าโจมตีธาตุบินที่ปรากฏขึ้นมาในโปเกมอนตัวนี้ก็คือจะเป็นท่า Air Slash นั่นเองครับ และโปเกมอนตัวต่อมาคือ Heat Rotom ครับผม Heat Rotom เป็นโปเกมอนพลาสมาธาตุไฟและธาตุไฟฟ้าครับ ซึ่งธาตุไฟกับธาตุไฟฟ้านี่บอกเลยนะว่าการผสมธาตุแบบนี้ไม่ค่อยจะได้เห็นในโปเกมอนตัวอื่นสักเท่าไหร่นะ ซึ่งก็จะเป็นโรตอมที่เข้าไปสิงอยู่ในเตาอบนะครับ แล้วก็จะมีพลังความร้อนเป็นออร่าสีแดงที่แผ่พุ่งออกมารอบข้าง โดยที่ว่าโรตอมตัวนี้มันก็สามารถที่จะควบคุมอุณหภูมิความร้อนของมันได้ หมายความว่าไอ้ตัวสีแดงๆเนี่ยบางทีไปโดนก็จะแค่อุ่นๆนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันต้องการแกล้ง มันก็อาจจะเร่งความร้อนให้เกิดแผลไฟไหม้กับคนรอบข้างได้เหมือนกันครับผมเป็นการเล่นพิเรนที่ก็น่ากลัวเหมือนกันนะ โดยตัวของมันนะครับก็จะมีการแผ่รังสีรอบข้างนะครับหรือจะเป็นการแบบว่าพ่นเปลวไฟไปสู่บริเวณรอบข้างทำให้คนรอบข้างนั้นเดือดร้อนว่าจะเกิดไฟไหม้หรือเปล่า ก็เป็นพฤติกรรมอีกอันหนึ่งที่น่ากลัวของมันคือแบบว่ามันอาจจะต้องการเล่นซนเฉยๆนั่นแหละนะแต่ว่าการเล่นซนของมันก็อาจจะทำให้บ้านหนึ่งหลังไหม้ไปได้เลยนั่นเองครับโดยจะมีอีกข้อมูลหนึ่งที่ผมเจอมาด้วยนะครับคือฮีทโรตอมเนี่ยมันจะมีพลังงานความร้อนที่อยู่ในร่างกายของมัน และเวลาที่มันใช้พลังงานความร้อนไปมากๆนะครับพลังงานความร้อนของมันก็จะหมดลง และมันต้องใช้พลังไฟฟ้าในร่างกายชาร์จความร้อนขึ้นมา เพื่อให้สามารถใช้งานใหม่ได้อีกครั้งหนึ่งนั่นเองครับทีนี้ในส่วนของท่าไม้ตายที่ปรากฏขึ้นมาเมื่อฮีทโรตอมเปลี่ยนเป็นร่างนี้ นั่นก็คือท่า Overheat นั่นเองครับเป็นการโจมตีธาตุไฟที่โคตรแรงเลยนั่นเองเนาะแต่เวลาใช้เสร็จแล้วพลังโจมตีพิเศษก็จะลดลง 2 ระดับนั่นเองครับตัวต่อมานะครับผม Wash Rotom ครับ Wash Rotom ก็จะเป็นโปเกมอนพลาสมาธาตุไฟฟ้าและธาตุน้ำนะครับซึ่งเจ้านี่นะครับผมมันเป็นโปเกมอนที่เข้าไปสิงอยู่ในเครื่องซักผ้า ดูจากรูปร่างลักษณะของมันแล้ว มันจะมีรูปร่างเป็นเหมือนเครื่องซักผ้า แล้วก็มีท่อที่ยืดออกมาจากร่างกายของมันด้วย และออร่าที่หุ้มร่างกายของมันก็จะออกเป็นสีฟ้าๆนะครับซึ่งออร่าสีฟ้านี้นะครับก็เป็นออร่าธรรมดานะไม่ได้บอกว่าโดนแล้วจะเปียกอะไรพวกนี้ หรือมีอุณหภูมิที่มันเด่นชัดต้องร้อนเหมือนของฮีทโรตอมขนาดนั้นไหมก็ไม่นะครับซึ่งตัวของมันนะครับผมเป็นโปเกมอนที่ถ้าเกิดว่าเอาไปใช้ในทางที่ดี มันสามารถที่จะช่วยคนให้สามารถซักผ้าได้รวดเร็วมากๆครับแต่ทีนี้เนี่ยความซนของมันก็มีนะครับคือแบบว่าบางทีกำลังซักผ้าแต่ว่ามันต้องการสาดน้ำเล่นไปด้วยระหว่างที่ซักผ้าให้กับคนอื่นมันก็จะทำให้บริเวณรอบข้างนั้นเปียกชุ่มไปได้ครับซึ่งถ้าเป็นโรตอมที่ดีมันก็จะช่วยซักผ้าออกมาให้ดีแต่ว่าถ้าเป็นโรตอมที่ไม่ดีมันก็จะไม่ซักผ้าให้เราใช่ไหมครับแต่ไม่ว่าจะเป็น Wash โรตอมตัวไหนก็ตามนะครับถ้าเกิดว่ามันสามารถทำให้น้ำเจิ่งนองในบ้านได้เนี่ยมันจะหัวเราะร่าอย่างสบายใจเลยครับผมอารมณ์ประมาณว่าเหมือนได้ปลดปล่อยน้ำออกมาจากร่างกายแล้วทีนี้ก็ทำให้น้ำเอ่งนองนะสมกับเป็น Wash โรตอมโปเกมอนผู้สามารถใช้น้ำในการโจมตีได้นั่นเองครับโดยข้อมูลก็จะมีการระบุไว้ว่า Wash โรตอมเนี่ยเราสามารถฝึกฝนมันได้นะฝึกฝนให้แบบว่าอย่าเพิ่งพ่นน้ำในบ้านได้ไหมไปพ่นนอกบ้านซึ่งก็จะกลายเป็นว่าสามารถที่จะใช้น้ำในการแบบอาจจะรดน้ำต้นไม้รดน้ำลงบนดินให้ดินมีความชุ่มชื้นอะไรแบบนี้ก็สามารถทำได้นะครับซึ่ง Wash โรตอมเนี่ยด้วยความเสถียรอะไรแบบนี้ที่สามารถใช้ประโยชน์ในการซักผ้าได้นะครับหรือการฝึกฝนได้แบบนี้ว่ากันว่านะมีเทรนเนอร์หรือกระทั่งพวกแบบบ้านหลายบ้านนะครับที่มีการมาซื้อขาย Wash โรตอมกันเป็นเรื่องเป็นราวด้วยครับซึ่งถ้าถึงขั้นซื้อขายได้แล้วเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือจะเป็น Wash โรตอมที่มีการฝึกมาแล้วนะครับว่าจะไม่ทำน้ำเจิ่งนองในบ้านแน่นอนเนาะซึ่งแน่นอนว่าก็จะมีราคาที่สูงกว่าเครื่องซักผ้าทั่วไปเลยครับในส่วนท่าไม้ตายที่เกิดขึ้นตอนโรตอมกลายเป็น Wash โรตอมนั่นก็คือท่า Hydro Pump นั่นเองครับและโรตอมตัวต่อมาคือ Frost โรตอมครับผม Frost โรตอมเป็นโปเกมอนพลาสมาธาตุไฟฟ้าแล้วก็ธาตุน้ำแข็งนะครับโดยเจ้าตัวนี้ก็เกิดจากโรตอมที่ไปรวมกับตู้เย็นครับโดย Frost โรตอมเนี่ยเขาบอกว่าตู้เย็นในโลกโปเกมอนบางทีเนี่ยมันมีมอเตอร์ที่อาจจะไม่ได้เข้ากับร่างกายของโรตอมสักเท่าไหร่เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการจะจูนให้มอเตอร์มันสามารถที่จะเข้ากับตัวโรตอมได้แล้วก็กลายเป็นร่างนี้เนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาสักนิดนึงก็มีนะครับผมแต่ถ้าเป็นตู้เย็นทั่วไปที่มีมอเตอร์เหมือนกับเครื่องใช้ไฟฟ้าแบบว่าค่อนข้างเป็นสากลใช่ไหมโรตอมก็จะเข้าไปสิงแล้วก็กลายเป็น Frost โรตอมตัวนี้ได้เลยโดยที่ว่ารูปร่างของมันนี้ก็จะเป็นแบบเหมือนตู้เย็นเนาะแล้วก็มีหน้าตาของโรตอมปรากฏขึ้นมาแล้วก็มีแบบเป็นออร่าสีม่วงๆนี้ครับซึ่งอันเนี้ยจะตรงข้ามกับของไฟนะซึ่งมันสามารถควบคุมอุณหภูมิได้แต่อุณหภูมิของ Frost โรตอมโดยรอบเนี่ยมันจะเป็นอุณหภูมิที่ออกเป็นแนวแบบเย็นๆน้ำแข็งน้ำแข็งหน่อยโดย Frost โรตอมเนี่ยผมพูดไว้ตอนเกริ่นแล้วเหมือนกันนะครับว่าตัวของมันเนี่ยบางทีพ่นไอเย็นออกมารอบข้างใช่ไหมคือไอเย็นที่มันพ่นมาส่วนใหญ่นะครับมันจะทำให้เกิดความเดือดร้อนมากกว่าจะเกิดผลดีครับผมเพราะที่จริงแล้วตู้เย็นเนี่ยอุปกรณ์ที่เราใช้งานกันมันก็คือเปิดแล้วก็เอาของเข้าไปใช่ไหมแล้วปกติเราก็ไม่เคยเปิดตู้เย็นค้างกันไว้เพื่อใช้งานอะไรแบบนั้นแต่ตัว Frost โรตอมบางทีมันชอบเปิดตู้เย็นออกมาแล้วพอมันเปิดปุ๊บเนี่ยลมเย็นก็จะออกมาจากร่างกายของมันนะครับทำให้บริเวณรอบข้างนั้นอาจจะถูกเคลือบไปด้วยน้ำแข็งก็ได้คือบางทีมันแค่เปิดออกมาปุ๊บลมมีการกระจายวนไปห้องใดห้องหนึ่งในบ้านปุ๊บเนี่ยก็จะมีแบบพวกน้ำค้างแข็งที่ปรากฏขึ้นมาในบ้านนะครับอารมณ์ประมาณเหมือนเดินอยู่ในถ้ำน้ำแข็งยังไงอย่างนั้นเลยครับทั้งๆที่เป็นบ้านของเรานะแล้วพฤติกรรมความสนุกสนานของมันก็จะมีความคล้ายกับ Wash โรตอมครับผมคือมันจะดีดดิ้นเป็นพิเศษเลยเวลาที่ได้เห็นบ้านทั้งหลังหรือห้องที่มันอยู่นั้นเนี่ยถูกปกคลุมไปด้วยน้ำแข็งนะครับในส่วนท่าไม้ตายของ Frost โรตอมที่ปรากฏขึ้นมาตอนกลายเป็นฟอร์มนี้นั่นก็คือท่าไม้ตาย Blizzard นั่นเองครับและโรตอมตัวต่อมาตัวสุดท้ายนะครับนั่นก็คือคัตโรตอมนั่นเองครับ คัตโรตอมเป็นโปเกมอนพลาสมาธาตุไฟฟ้าและธาตุพืช ซึ่งเจ้าคัตโรตอมตัวนี้ถ้าเป็นชื่อภาษาอังกฤษก็มอลโรตอมนะครับผมซึ่งอันนี้ก็คือไปรวมกับเครื่องตัดหญ้า ซึ่งการที่โรตอมเป็นเครื่องตัดหญ้านะครับมันก็จะสนุกสนานกับการตัดหญ้านะครับอันนี้ก็ตรงไปตรงมาดีนะคือด้วยออร่าสีเขียวๆของมันอย่างนี้นะครับมันก็จะใช้พลังงานของมันเนี่ยในการที่จะตัดหญ้าอย่างต่อเนื่องไปต่อเนื่องมานะครับแล้วมันก็จะมีความภาคภูมิใจมีความอวดเบ่งว่าเฮ้อเป็นไงนี่ฉันสามารถตัดหญ้าได้ดีขนาดนี้เลยนะซึ่งอันนี้ต้องยอมรับเหมือนกันนะครับว่าการตัดหญ้าของเจ้าคัตโรตอมเนี่ยมันสามารถทำได้ดีกว่าเครื่องตัดหญ้าทั่วไป ซึ่งก็ถือว่าเป็นการอัปเกรดฟังก์ชันตามที่ผมได้พูดมาตลอดนั่นแหละซึ่งนั่นต้อง remark ไว้ให้ก่อนนะครับว่าตัวคัตโรตอมที่มันภาคภูมิใจเนี่ยโอเคมันตัดหญ้าดีจริงๆแต่ตัวคัตโรตอมที่เป็นมืออาชีพจริงๆที่เก่งจริงๆมันควรที่จะแบบตัดหญ้าแล้วดูดหญ้าเข้าไปในร่างกายของมันไว้ก่อนเลยอย่างเงี้ยนะครับเพื่อเอาไปทิ้งในถังขยะรวดเดียวหรือการที่ว่าตัดหญ้าแล้วทำให้หญ้าอยู่เป็นกองเป็นระเบียบเรียบร้อยแต่ก็เคยเกิดปรากฏการณ์ที่ว่าเจ้าคัตโรตอมนี้มันตัดหญ้าเพลิดเพลินนะครับผมและทีนี้หญ้าที่มีการหลุดออกมาจากผืนแผ่นดินนี้มันได้ปกคลุมบริเวณรอบข้างอารมณ์ประมาณเหมือนเป็นการตัดหญ้าเนาะแล้วก็ให้คนมาไล่กวาดหญ้าที่กระจัดกระจายอยู่บริเวณรอบข้างนั้นอีกทีหนึ่งนั่นเองครับโดยคัตโรตอมตัวนี้เนี่ยเมื่อกลายเป็นฟอร์มนี้ปุ๊บท่าไม้ตายที่มันจะได้รับตอนกลายเป็นฟอร์มนี้นั่นก็คือ Leaf Storm นั่นเองครับและทีนี้ผมขอพูดรวบทีเดียวเลยนะครับคือ status ของเจ้าโรตอมทั้ง 5 ร่างที่ว่าไปนะมันก็จะมี status ที่อัพขึ้นมาจากตอนเป็นโรตอมนะครับโดยที่ว่ามีค่าพลังป้องกัน 2 ด้าน 107 นะแล้วก็มีค่า Special Attack 105 ซึ่งอันนี้ถามว่าเป็นผลดีกับโรตอมทุกตัวไหมผมก็คงจะตอบว่าใช่นั่นแหละครับเพราะว่าทุกคนเห็นไหมว่าตอนที่กลายเป็น Heat กลายเป็น Frost พวกนี้มันได้ท่าโจมตีระดับสูงของธาตุนั้นๆมาหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Leaf Storm ใช่ไหมไม่ว่าจะเป็น Hydro Pump อย่างนี้นะครับที่น้อยที่สุดก็คงจะเป็นเจ้าสปินโรตอมที่ใช้ Air Slash ที่พลังโจมตีเกือบๆ100นั่นแหละครับแต่อย่างไรก็ตามแล้วเนี่ยยังสามารถได้ STAB ที่ทำให้โจมตีแรงขึ้นบวกกับการที่ว่ามันมีค่า Special Attack ที่ชูเด่นมาเลยนะครับไม่ต้องใช้ค่า Attack ใช่ไหมก็ Attack แค่ 65 พออะไรแบบนั้นเนาะแต่โดยรวมแล้วสำหรับผมถือว่าเป็นโปเกมอนที่มีเสน่ห์ในการเอาไปเล่นจริงมากๆนะและทีนี้พูดถึง ability ต่ออีกนิดนึงนะครับผมทุกคนจำได้นะว่า ability ของมันคือ Levitate ซึ่งเป็น ability ลอยตัวครับซึ่ง ability ลอยตัวจะดีที่สุดกับตัวไหนรู้ไหมในมุมมองผมเนี่ยจะดีที่สุดกับเจ้า Watch Rotom ที่เป็นธาตุไฟฟ้ากับธาตุน้ำนั่นเองครับคือ ability Levitate เนี่ยมันจะทำให้ตัวของมันลอยพื้นใช่ไหมทำให้ Watch Rotom นั้นจะไม่แพ้ธาตุดินแล้วจะแพ้แค่ธาตุพืชเท่านั้นนะครับซึ่งตัวอื่นก็จะมีเสน่ห์แค่ว่ามันก็ไม่ได้แพ้ธาตุดินแล้วนะตราบใดที่ไม่โดนพวกแบบโมเบเกอร์อย่างนี้ใช่ไหมครับแต่ที่น่าตลกก็คือว่าไอตัวสปินโรตอมมันเป็นธาตุบินนะแต่ว่ามันมี ability ล่องลอยที่ประมาณว่ามีฟังก์ชันที่ไม่โดนธาตุดินอันที่1แล้วแล้วก็มีฟังก์ชันที่ไม่โดนธาตุดินอีกอันหนึ่งนะครับไม่รู้จะมีไปเพื่ออะไรนะแต่ว่าก็เรียกว่ามันต้องเป็นจุดร่วมที่ตัวโรตอมทุกตัวมีเหมือนกันนะครับเนื่องจากว่ามันเป็นโปเกมอนไฟฟ้าผีใช่ไหมแล้วก็เข้าไปสิงในเครื่องใช้ไฟฟ้ามันก็ต้องล่องลอยอยู่แล้วสปินโรตอมก็ใช้พลังลมด้วยอย่างเงี้ยก็เหมาะกับธาตุบินที่สุดแล้วนั่นเองครับอันนี้ก็จะพยายามพูดจาเข้าข้างเอาไว้นะครับแม้ว่าใน mechanic ของเกมแล้วมันจะดูตลกแค่ไหนก็ตามครับก็จะหมดกันไปสำหรับข้อมูลของเจ้าโรตอมเท่าที่ผมหยิบยกมาพูดคุยให้กับท่านผู้ชมฟังได้นะท่านผู้ชมฟังแล้วเป็นยังไงบ้างครับผมรู้สึกยังไงเกี่ยวกับโปรไฟล์ของเจ้าโรตอมทั้งหมดทั้งมวลนี้ที่ผมหยิบยกมา และถ้าเกิดว่ามีโรตอมทั้ง 5 ฟอร์มนี้นะครับที่เป็นฟอร์มต่อสู้ท่านผู้ชมชอบโรตอมที่อยู่ในเครื่องใช้ไฟฟ้าอันไหนมากที่สุดแล้วก็ชอบเอาไปเล่นมากที่สุดอย่างนี้ก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้หรือมีวิธีเล่นอะไรอยากจะเสริมเข้ามาก็จัดกันเข้ามาได้เลยนะฮะโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ